บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่า
สวัสดีครับ ผม นายศักดาเยวรัมย์นะครับ หรือชื่อเล่นชื่อกล้าต้นกล้านะครับ แต่ว่าพอมาอยู่ในเมืองนี้ มีแต่คนเรียกชื่อต้าครับ ก็ ก็เลยได้ชื่อต้ามาถึงปัจจุบันนี้ครับ
ได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวฉลวยพงษ์เพ็งพิศค่ะ ชื่อเล่นชื่อยุ้ยค่ะ ชื่ออาจจะเหมือนผู้ชายบ้างนะคะ แต่รับรองว่าเป็นผู้หญิงเต็มร้อยค่ะ
วันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านาน
ผม รู้จักกับยุ้ยที่ร้านอาหารบ้านส้มตำครับ ในงาน เลี้ยงรุ่นจอหอของ รุ่นพี่ที่เป็นตำรวจจราจร วันนั้น ได้ออกไป รับประทานอาหารในงานเลี้ยง แล้วก็ เจอกับยุ้ย แล้วก็ได้ ขอเบอร์เธอมาแล้วก็ จีบ ยุ้ยตั้งแต่วันนั้นมา
ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวน
เขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่นค่ะ สามารถเป็นผู้นำของครอบครัวได้ อยู่ด้วยแล้วมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้
ให้ประทับใจทุกที
ผม ชอบที่เขาเป็นผู้หญิงที่ ดูแลผม แล้วก็น่ารัก แล้วก็เจอเป็นผู้หญิงที่วิเศษที่สุด ในชีวิตผมที่ผมเคยเจอผู้หญิงมา
ได้มีความหมายที่สำคัญตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเรา
ยุ้ยน่ารักดี ครับ ก็ อารมณ์ดีร่าเริง แล้วก็อยู่กับเขาแล้วมีความสุขนะครับ
คือว่าพี่ต้าเขา เหมือนเป็นผู้นำของครอบครัวได้ค่ะ แล้วก็เป็นคนดีด้วย
ในยามที่ผมไม่สบาย ดูแลผมในยามที่ผม รู้สึกท้อแท้ แล้วก็อยู่กับผมทุกเวลา ทั้ง สุขและทุกข์ อยากให้เขาอยู่ กับผม ตลอดเวลาครับ
นับตั้งแต่วินาทีนี้ไป ใจของฉันจะเป็นของเธอโอบกอดเธอไว้เสมอเธออุ่นใจ สวมแหวนแทนคำสัญญา ว่าจะรักตลอดไป จากนี้ขอใช้ลมหายใจ เดียวกัน แค่ได้มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย จะเป็นคนดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจกี่ปัญหา มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างๆกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ห่างกันไกลสุดฟ้า แต่ก็มาได้พบ คนคนหนึ่งที่ใจตรงกันทำให้มีวันนี้
ของชำร่วยในงานนะครับ ก็เป็น สิ่งที่ผมรัก นะครับก็คือการตกปลา อาจจะเป็นเรื่องที่ตลกแต่ว่าผมได้ ทำนะครับเป็นพวงกุญแจที่เป็นรูปเหยื่อตกปลา ขึ้นมาเองนะครับทำด้วยใจนะครับเพื่อที่จะมอบให้ แขก ที่มาร่วมงานแต่งของผมทุกคนนะครับอาจจะมีมูลค่าไม่มาก แต่ผม ทำมาจากใจจริงนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่สวยแต่ผมคิดว่า มันแทนใจผมได้ดีที่สุด เหนือกว่าสิ่งใดแล้วครับ
จะมีกันตลอดไป
ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมแสดงความยินดี ให้กับงานวิวาห์ของเราทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงๆค่ะ
It is the meaning of a love life. I can't explain the way I feel, 'cause now you're here by my side. My dreams and hopes, they all come true, but not a whole lot less without you. Lasting love, my heart to you, will be with you all my life. I'll be with you forever. จะรักเธอตลอดไป ไม่ว่าผ่านฝนร้อนหนาวเท่าไร จะเดินไปด้วยกัน We will be together จะมีแค่เธอคนเดียวเท่านั้น จากวันนี้ไปถึงทุกวัน จะมีกันตลอดไป